วิธีดูแลรถยนต์เบื้องต้น ถ้าไม่อยากเสียเงินก้อนใหญ่และรถพังในภายหลังมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ วิธีดูแลรถยนต์เบื้องต้น ถ้าไม่อยากเสียเงินก้อนใหญ่และรถพังในภายหลังมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ครับ ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ 6 เดือน น้ำมันเครื่องเกรดกึ่งสังเคราะห์ควรเปลี่ยนทุกๆ 7,500 ถึง 8,000 กิโลเมตร น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์ควรเปลี่ยนทุกๆ 10,000 ถึง 15,000 กิโลเมตรครับ ข้อ 2 ครับ ควรเปลี่ยนน้ำมันเบรกทุกๆ 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตรครับ ข้อ 3 ครับ ควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์สำหรับรถยนต์เกียร์ธรรมดาควรเปลี่ยนที่ 40,000 กิโลเมตร และรถยนต์เกียร์ออโต้ก็ควรเปลี่ยนที่ 40,000 กิโลเมตรเช่นกันครับ ข้อ 4 ครับ ควรเปลี่ยนน้ำมัน power ทุกๆ 40,000 กิโลเมตรครับ ข้อ 5 ครับสำหรับรถยนต์ที่มีหัวเทียนแบบธรรมดาควรเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลเมตร และแบบอิริเดียมหรือทองคำขาวควรเปลี่ยนทุกๆ 100,000 กิโลเมตรครับ ข้อ 6 ครับ วาล์วปีกผีเสื้อควรทำความสะอาดทุกๆ 30,000 กิโลเมตร ข้อ 7 ครับ ควรเปลี่ยนกรองอากาศสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลเมตร และเครื่องยนต์เบนซินเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลเมตรครับ ข้อ 8 ครับ ควรเปลี่ยนสายพานทุกๆ 100,000 กิโลเมตร เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ